กว่าที่ดิฉันจะได้มานั่งที่นี่ได้นะคะทำใจหลายวันหลายอาทิตย์ค่ะ
หลายอาทิตย์
แต่ว่าประสบการณ์หนูมีเยอะมาก
เยอะมาก
จนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
สาธุครับ
แต่หนูก็คำว่าสัมมาอรหังเนี่ยไม่เคยกินใจหนูหรอกค่ะเพราะหนูเป็นคนดื้อ เป็นคนขี้โมโหหน้างอแล้วไม่รู้ว่ามาค้าขายได้ไง คือว่าหนูจะพูดตามประสบการณ์หนูคือลูกทุ่งลูกทุ่งค่ะ พี่สาวพามาห้องสัมมาอรหังค่ะ วันนั้นพี่เขาได้ลูกแก้ว สัมมาอรหังเขาเอาไปอวดหนูก็อยากดูมากอุ้ย อุ้ยลูกเล็กนิดเดียว จะมีผลอะไรอ่ะ หนูก็เอาไปส่องดู หนูก็เลยเอาไปท่องดู จำเอาแต่ยังไม่ได้ลูกแก้วนะคะ เราก็เอาไปท่องดูอาทิตย์หนึ่งยังไม่ถึงอาทิตย์หรอก ได้อาทิตย์หนึ่งหนูก็ท่องหนูก็ทำงานไปขายของนะคะหนูขายของขายส้มตำอะค่ะ เป็นคนที่เจ้าโมโหแล้วก็อารมณ์ลูกค้ามาจะซื้อของหนูบอกถ้าซื้อไปแล้วหนูไม่ให้ซื้ออีกค่ะ เพราะว่าหนูเหนื่อย เพราะหนูเป็นคนหน้างอใจ ไม่เอาลูกค้าค่ะ คือได้เท่าไหร่หนูก็เอาเท่านั้น เราขายของในโรงงาน พอดี ท่องสัมมาหลัง ร้านข้างๆก็หยุดบ่อยร้านนี้ก็หยุดบ่อยเฮ้ยไอเราก็เป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วแต่ต้องทำค่ะเพราะความรับผิดชอบก็เหมือนหนูเอาคำว่าสัมมาอรหังไปหนูก็ลองท่องดูสิ ท่องไปหนูก็เช็ดโต๊ะไปสัมมาหังหนึ่งสัมมาหังสองสัมมาหังสามหนูก็ตามอารมณ์หนูอะค่ะ ปรากฏว่าวันนั้นน่ะทั้งวันลูกค้าก็เยอะมากทั้งโรงงานเต็ม หนูไม่เหนื่อยค่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่หนูไม่เชื่อนะคะ อาทิตย์หลังพี่เอามาห้องสัมมาอรหังอีก หนูตั้งใจมาลูกแก้วค่ะ ลูกเล็กนิดเดียว หนูโอ๊ย จะมีอะไรหนูก็เอาเข้าไปหนูเป็นคนที่ว่าถ้าจะทำอะไรหนูทำจริงๆค่ะ ดื้อมึนแต่ทำจริงหนูก็มาส่องส่องพี่บอกว่า ไม่ธรรมดานะเนี่ยส่องดีๆลึกๆเข้าไป ไอ้หนูก็อยากรู้อ่ะ ไหนว่าดีจริงลองออกอิทธิฤทธิ์ให้ดูด้วยหนูว่าอย่างนี้นะหนูก็ โมเมตามเรื่องตามราวหนูอะค่ะเพราะว่า ตอนนั้นเพิ่งเข้าวัด หนูก็ไม่ค่อยจะเชื่ออะไร หนูก็ไปนั่งนั่งนั่งมองแล้วก็ไปเข้าห้องพระสวดมนต์ฝึกฝึกตัวเองค่ะ ลองสวดมนต์ดูสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น จากคนไม่เคยเข้าวัด ก็นั่งสมาธิค่ะสัมมาอรหังเหมือนอย่างที่บอกนี่แหละ ปรากฏว่า อุ้ย ท่องไปท่องไปหนูไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ หลับตา ลูกแก้วนะคะ มาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ค่ะ หนูบอกจะทำอย่างนี้สิ แล้วก็หนูก็หลับไปเลย ตั้งแต่นั้นมาหนูก็นั่งสมาธิได้จำที่พระอาจารย์บอกว่า ทีละห้าร้อยแต่คำว่าห้าร้อยหนูไม่นับหรอกค่ะหนูเอาสร้อย สร้อยน่ะ การที่ต้องสัมมาอรหังหนึ่งสัมมามันขี้เกียจอะค่ะหนูเป็นคนขี้เกียจหนูจะนับไปเลย นี่มีร้อยนะรอบหนึ่งก็ร้อยแล้วช่างมันเท่าไหร่กี่รอบหนูก็สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอย่างนี้อะค่ะเรานั่งสมาธิไปด้วยเราไม่ต้องไปนับให้หนูหนูเป็นคนขี้เกียจนับค่ะถ้ามันถึงแล้วมันจะขี้เกียจหนูจะท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็หลับไปเลยบางทีก็ คล้ายๆว่าตัวเรามีอะไรใส่เข้ามา เข้ามา แล้วมันมาเต็มตัวเราหมดเลยค่ะเต็มหนูไม่รู้ว่าคืออะไรหรอกเพราะว่าเพราะหนูไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่มันรู้สึกว่า
มันสว่างมันโล่งสบาย
วันที่ ค่ะ เข้ามาค่อยๆๆเข้ามาทีละนิดทีละนิดเข้ามาเต็มเลยเต็มแล้วก็กระจายเต็มตัวเลยวันนั้นหนูมีความสุขมากเลย เต็มหมดเลยไม่มีใครรู้ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบเรื่องเพลงว่าที่อุดรฝันในฝันนะ ยิ่งนั่งยิ่งนิ่งยิ่งนั่งยิ่งนานยิ่งนั่งจะไม่ยิ่งสบายหนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าหนูเข้าได้ตรงนี้เพราะสัมมาอรหัง ท่องไปเถอะค่ะไม่ต้องไปนับหนึ่งสองสามหรอกขอให้เราลูบสัมผัสไปเรื่อยๆๆๆๆๆนะคะ ถ้าตั้งใจนิ่งๆอยู่ๆก็ มันจะมีความสุขอย่าบอกไม่ถูกทำเอาเองนะคะอย่าไปเชื่อหนู อันนี้คือของหนูเอง ค่ะบางทีก็มันก็เหมือนกับโล่งเดินไปนี่ไม่อยากจะพูดกับใครเลยค่ะ อยากจะอยู่แต่ในสัมมาอรหังอย่างเดียวไปตลาดก็ไม่อยากไปข้าวก็ไม่อยากกินไม่รู้มันอิ่มอะไร ตั้งแต่นั้นมาหนูก็เลยเป็นคนที่ว่า ใจเย็น ลูกค้าก็ หน้าไม่งอนี่เข้าร้านได้ คือนี่คือตัวของหนูเองค่ะ แต่คนที่เกลียดชังเราที่ว่าหน้างอจังไม่อยากเข้าตั้งแต่หนูท่องตามมาละหังอะ ขายดีแล้วก็เล่นตัวเพราะอะไรทำไม่ทันค่ะ จริงๆค่ะเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ค้าขายดีอย่างเดียวนะคะโรคภัยไข้เจ็บด้วย พอหนูได้สิ่งดีๆกับตัวหนูแล้วก็หนูเป็นคนแม่ค้า จะมีแต่คนเข้ามาแล้วก็จะมาเล่าความทุกข์ให้ฟัง หนูก็จะบอกไป ฉันน่ะ บางคนมาถามเฮ้ยทำไมหน้าใส ใช้ครีมอะไรสปาภายในไงว่าอย่างงี้ หนูว่าสปาภายในอยากได้แปลที่ธรรมกาย แล้วก็ท่องสมาหังก็ได้ท่องดูแล้วก็อาทิตย์หนึ่งฉันจะไปตามดูว่าเป็นยังไงอย่างน้อยหนึ่งไม่เหนื่อย ไม่เพลีย ถ้าดีขึ้นมาก็ไปบอกเพื่อน รักคนไหนบอกคนนั้น หนูบอกไงเพราะว่าหนูไม่ค่อยจะรู้เรื่องพวกนี้อะค่ะ แล้วก็อันนี้คือให้เพื่อนคนรอบข้างและแฟนหนูเป็นคนขี้เมาที่สุด ดื้อที่สุด ถ้าหนูตั้งใจจะ ช่วงเข้าพรรษาหนูเป็นคนจะเริ่มทำบุญ วันนี้วันพระฉันจะ รักษาศีลแปด จากคนที่เกเรขี้เมาที่สุด โอ้โหเล่นงานหนูตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ โอ้ยหนูก็ไม่เล่นหนูก็ไม่ประทานก็ไม่ประทานหนูก็จัดตรงนั้นเลยค่ะ หนูก็เปิดดูแต่ทีวีไอ้ อนุบาลฝันในฝันหนูจะดูอย่างเงี้ยเขาจะดูมั่งไม่ดูมั่งอะเจ้า คราวนี้ตอนนั้นพระอาจารย์ยังไม่ทันเอาป้ายสัมมาหลังมานะคะหนูมีความคิดว่าทำไงถึงจะทำให้แฟนท่องได้ หนูก็ไปซื้อกระดาษที่แผ่นตามที่ห้ามาตัดต่อต่อหนูก็เอาไว้ตรงหน้าทีวีเลยค่ะ ปรากฏว่า หนูนั่งแท็กซี่หนูก็จะบอกแท็กซี่ค่ะเพราะเขาว่า คนไม่ค่อยมีเนาะหนูก็ว่าเอางี้สิอยากได้ลูกค้าเยอะลองท่องสัมมาอรหังดูสิ แล้วก็ขอชื่อด้วยนะนำเบอร์โทรด้วยไปให้กำลังใจหลวงพี่รีบบอกเนี่ยบอกคนถ้าเกิดว่ามันได้ผลดีก็ไปบอกเพื่อนอีกทีนึงหนูว่างี้อย่าหวงอันไหนดีๆก็ให้กันไป เพราะว่าคนเราน่ะอะไรก็ช่างถ้ามันดีให้ไปเถอะ ใครอ่ะถ้าเราให้สิ่งดีๆกับเขาอ่ะเขาภูมิใจเราก็ปลื้ม หนูก็พูดไปตามเรื่องตามราวนะครับหนูก็ เขาก็ไปท่อง อยู่ๆแฟนหนูก็ไปส่งไปส่งร้านคนนั้นแหละค่ะไปส่งพามาวัดไปส่งเขาเจอแท็กซี่ก็เลยบอกเขา ปรากฏว่าแฟนหนูโพ่งขึ้นมาเลยเฮ้ยสัมมาอรหังดีนะเฮ้ย หนูไม่รู้ว่าเขาไปท่องแอบท่องวันนั้นฉันเหยียบรถนะ ร้อยยี่เลยไปส่งแฟนไปส่งยายอ้วนมา อุ้ยกลัวไม่ทันงานไปส่งของค่ะยางแตก เขารีบประคองโอ้โหถ้าเขาไม่ท่องสัมมาอรหังเนี่ยไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไง